ราศีเมถุนสัปดาห์นี้นะครับ การงานจากหน้าไพ่จะเห็นเป็นรูปคนถือดาบกำลังหันไปมองด้านหลังอยู่นะครับ ตีความได้ว่าบางครั้งทำอะไรต้องมีลูกล่อลูกชนบ้างนะครับ อย่าซื่อมากจนเกินไป จะทำให้ถูกเอารัดเอาเปรียบได้นะครับ ใบต่อมาคือเรื่องของการเงิน จากหน้าไพ่เป็นรูปผู้หญิงที่กำลังยืนอยู่ โดยมีเหรียญอยู่รอบๆกายเลย ตีความได้ว่ารายจ่ายจากความต้องการของตัวเองยังคงสูง บางครั้งอาจจะคิดว่าไม่มากหรอก ทีละเล็กทีละน้อยไม่มากหรอก แต่พอเอามารวมๆกันนะครับ เยอะพอสมควรเลย ใบสุดท้ายคือใบของความรักนะครับ ได้ไพ่ชายสูงวัยยืนอยู่คนเดียว ไม่สนใจใคร ตีความได้ว่ากำลังมีปัญหาบางอย่างให้คิดมาก ขอให้นิ่งให้เป็น เย็นให้พอ จะทำให้ผ่านปัญหาที่เกิดขึ้นได้ครับ